สวัสดีครับแฟรนไชส์ร่ำรวยอบวุ้นเส้น by เรือปลาแดก วันนี้เรามามอบแฟรนไชส์ในโครงการชี้ช่องรวย ห้า ชุด มูลค่า ห้าหมื่น บาทครับ จะมีตัวน้ำซอสนี่ซึ่งไม่เหมือนใคร คือเราจะมี สาม สูตรด้วยกัน ก็คือสูตรธรรมดา ต้มยำ แล้วก็ปลาแดก ก็ตอนนี้มีสาขาอยู่ เจ็ด สาขา เจ็ด สาขานี่คือสาขาที่เป็น kiosk แบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีพวกที่ซื้อสูตรไปเนี่ยประมาณ สิบ กว่าเจ้า ก็อันนี้บางทีเขาก็ไปสร้างแบรนด์เขาเอง ก็ตรงนี้เราก็มีตัวนี้ด้วย คือจริงๆ ตอนนี้มันมีออนไลน์เนาะ คือจริงๆไม่จำเป็นเลย แต่ว่าถ้าถ้าจะแนะนำก็คือตามตลาดสดทั่วไปนี่คือตั้งได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกร้านอาหารเนี่ยจะไปเสริมเป็นเมนูเสริมนี่ก็ก็ได้ครับ ตัวนี้อย่างที่เห็นเนี่ยเราขายอยู่ที่ หกสิบเก้า บาท ต้นทุนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ลูกค้าจะได้ประมาณ ยี่สิบเก้า บาท แต่ราคาขายเนี่ยเราไม่ได้ fix ว่าจะต้อง หกสิบเก้า แล้วแต่ทำเล เพราะบางเจ้ามีไปขาย แปดสิบเก้า เก้าสิบเก้า ตอนนี้แล้วแต่ลูกค้าได้เลยครับ เรื่องทำเลนี่จริงๆไม่เป็นอุปสรรค เพราะว่าเราจะมีสอนเทคนิค เทคนิคการตลาดให้ด้วย ก็คือตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีความตั้งใจจริงก็เข้ามาคุยกันได้เลยครับสำหรับผู้ที่สนใจธุรกิจแฟรนไชส์ร่ำรวยอบวุ้นเส้นนะครับ ก็เข้าไปที่ Facebook ของชี้ช่องรวย แล้วก็ค่อยไปเลือกของแฟรนไชส์เราได้เลยครับครับผม เรามีแจกฟรีๆเลยครับ ห้า รางวัลครับ